มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าหน้าที่เผยสาเหตุไฟไหม้ตำหนักหมอปลา วอดทั้งหลัง สูญเสียเกือบ 1 ล้าน วันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 เมื่อเวลา 20:30 นาทีที่ผ่านมา ร้อยตำรวจเอกนิยม ท่วมไทยสงฆ์รองสารวัตรสอบสวนสภ.บ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ รับแจ้งมีไฟไหม้บ้านเรือนประชาชนหมู่ที่ 11 บ้านมะขามป้อม ตำบลปราสาท จึงประสานรถดับเพลิงเทศบาลตำบลปราสาทและใกล้เคียงเข้าตรวจสอบ ที่เกิดเหตุนะคะเป็นบ้านไม้สักยกสูง 2 ชั้น เลขที่ 238 หมู่ที่ 11 บ้านมะขามป้อม ตำบลปราสาท อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ พบเพลิงกำลังลุกไหม้ชั้นบนของบ้าน รถดับเพลิงจำนวน 2 คัน เร่งระดมฉีดน้ำสกัด แต่เป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะ เนื่องจากเป็นบ้านไม้ทั้งหลังและมีธูปเทียนแล้วก็เสื้อผ้า ซึ่งเป็นวัสดุเชื้อเพลิงอย่างดีทำให้เจ้าหน้าที่ใช้เวลาควบคุมนานอยู่ประมาณ 40 นาทีนะคะ จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ แต่ไฟได้ไหม้บ้านเสียหายวอดทั้งหมดเลยค่ะ จากการสอบถามนายสันติหรือหมอปลาสุขทวีอายุ 37 ปีเจ้าของบ้าน เล่าว่าบ้านหลังดังกล่าวตนเอง เปิดเป็นตำหนักรับดูดวงรักษาโรคพื้นบ้านมีทั้งนวดแล้วก็เป่าน้ำมันแบบโบราณ ส่วนตำหนักหลังดังกล่าวลูกศิษย์เป็นคนสร้างให้เกือบ 3 ปีแล้ว เป็นลักษณะแบบบ้านทรงไทยยกสูงไม้สักทั้งหลัง ช่วงเกิดเหตุได้นั่งเล่นอยู่ด้านล่างได้ยินเสียงดังเปรี้ยอยู่ด้านบน ตอนแรกคิดว่าสุนัขขึ้นไปบนบ้านสักพักมีลูกไฟร่วงลงมา ด้านล่างจึงรีบวิ่งขึ้นไปดู พบเปลวเพลิงกำลังลุกโหม บนชั้นบนของบ้านจึงรีบกดโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจร เพราะไม่ได้เปิดรับดูดวงให้กับลูกศิษย์มา 3 วันแล้ว ส่วนธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชาที่ทำพิธีก็ดับหมดเนื่องจากตนเองไปเกี่ยวข้าว ทั้งนี้ทางพนักงานสอบสวนสภ.บ้านด่าน ได้กั้นบริเวณที่เกิดเหตุและได้ประสานให้ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบถึงสาเหตุค่ะ การเกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ค่าเสียหายคาดว่าประมาณ 1 ล้านบาท ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ